ให้เกียรตินะครับมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการจิตอาสาสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ยี่สิบหก มิถุนายน ประชาชนนะครับมีจิตอาสานะครับของตำบลปากแพรกนะครับ
ถวิล ท่านพระครูวินัยธรถวิล ถาวรธัมโม เจ้า
กำกับกับมือเลยเองก็ว่าได้นะครับอยากจะให้งานสมบูรณ์ที่สุด
ผ่านมานะครับท่านก็ได้มอบหมายทางท่านพัฒนาการอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ราชสกลมหาสังฆปรินายก
ถวิล ถาวรธัมโม เจ้าอาวาสวัดอุดม
ปากแพรก เจ้าอาวาสวัดอุดมมงคล
ธรรมโมนะครับท่านเจ้าอาวาสนะครับได้อนุเคราะห์นะครับ
ลำดับถัดท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านสดนะครับ รากฐานพระอุโบสถนะครับ นางประชามอบให้กับ ผู้ที่ท่านผู้ใหญ่ทั้งสี่สามหมู่เยี่ยมและให้กำลังใจ ของผู้ที่ประสบปัญหาในเรื่องของครัวเรือนวัด บ้านประชารัฐสร้างสุขเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุแปดรอบเป็นระเบียบในเรื่องของอการ รับข้าวสารนะครับก็ต้องขอขอบคุณจงบังเกิดกับท่านนะครับก็ขอให้ท่านอยู่คู่กับพระพุทธศาสนา ก็ดูแลจิตอาสาทุกท่านนะครับให้ทราบกันนะครับว่าพระบาทสุริยา